เฮ้ย
หมดปัญหารถ
ทุกคนคะตอนนี้เราขึ้นรถบัสนะคะกำลังจะไป
คนเยอะ
Harbourfront ก็คือจะไปเล่น Sky Helix กับ Sky Luge
Ice in my veins, I've been driving this train.
ตอนนี้เราอยู่ จุดที่สูง ที่สุด ของ Sky Helix แล้วนะคะ
Years in this lane, there's no stopping this flame.
สูง มาก
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
ทุกคนมันหวาดเสียว มาก
เฮ้ย
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop, never change.
บอกเขาลงก่อนได้ไหม
Got a squad.
ตอนนี้
เราออกมาจากหน้า food court แม็กเวล
อือหือ
ขึ้นสายไหนก็ได้เลยแปดสิบกับ
หนึ่งสี่ห้าประมาณเก้าสถานี หรือว่าดูที่จอก็ได้
ใช่บอก
ใช่ ครั้งนี้เราได้นั่งรถบัสที่เป็นแบบสองชั้น
ของฉันตื่นเต้น
แล้วเราอยู่ชั้นสองใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
<laughs> อันนี้เราอยู่ชั้นสอง
เย่
หนูให้ดูวิว
อืม
วิวโคตรดี
Mission Complete นะคะ
Mission complete เมื่อกี้โอ๊ตดูไอ้เนี่ยไอไอที่เขาทำดับเพลิงอ่ะ
อือหือ
อืม
เขาแบบใส่ชุดเต็มยศมากเลยเอารถดับเพลิงแบบจริงๆมาเลยซ่อมแค่ไอตรงดับเพลิงไอสีแดงๆอ่ะที่อยู่
ใช่หรอ
เออปั๊มน้ำใช่
เออ
อ๋อ
ใช่
มันเป็นแบบ
โคตรจะแบบจริงจังคือ safety แบบ
ไม่แต่ชอบเมื่อกี้มากกว่าที่ขึ้นแบบที่มัน
กำลังรอขึ้น
มันมีรถเข็นใช่ไหมแบบว่าคนที่
อ่า
มีคนแก่คนแก่เขานั่งรถเข็น
เขานั่งรถเข็นใช่ แล้วทีนี้เขาจะลงรถเมล์แล้วคือคนขับอ่ะก็ลุกมาเหมือนเอาไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงทางลงอ่ะที่มันเป็นทางลาดเออแบบเหมือนพับแผ่นลงมาเพื่อให้รถเข็นอ่ะลงไปได้
เหมือนมันเป็นแผ่นอะ มันเออ
อืม
คือเลิศมากแบบว่า
คุณภาพชีวิตเขาดีมากอะ
เออใช่คือใครจะขึ้นก็ได้แบบว่าคุณมีรถเข็นคุณก็ขึ้นได้อะไรเงี้ยสุดปัง
คือแบบมันสะดวกมากเลย
จริง
เขา บริการแบบเต็มที่อ่ะ
I love บริการทุกระดับประทับใจ
อืม
นี่นะคะ ตอนนี้เราถึง Imbiah Station
ใช
ก็คือถ้าใครมาเล่น
่
Sky Helix ก็เอามาลงที่สถานีนี้นะคะ
อือหือ
ก็คือนั่งมาประมาณสองป้าย
นี่ไง Sky Helix เดี๋ยวก่อนนะ
Sky Helix เบอร์ห้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ อิมเบียนเนาะ
นี่ you are here
เบอร์ห้าอยู่ นี่
อยู่นี่ อยู่นี่ต้อง
นี่เราอยู่นี่
เราต้องออกทางไหนเอ่ย
ชัดมาก <laughs> ชัดมากสินะ เอ้ย Sky Helix กับ Luge ใกล้ๆกันเลย
เออ
อืมเออ นี่ไง bus sta bus stop bus stop ไปทางนี้ค่ะ ลงมาเลี้ยวขวา
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ถามมาเขาบอกว่าให้นั่งบัส A ไปได้ Sky Helix หรือว่าให้
ใช่
go up stair ที่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> walk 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 walk
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอข้ามไปไหนเธอไปห บัสก่อน ไหนวะ
Bus stop
มันต้องอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่านี่มันถนนแล้ว
ไหนอะ นี่ เอ้ย bus C เอ้า แล้ว bus A อะ เอาใหม่ ไปดูก่อน
ไปทางนู้นหรือเปล่า
เออ <laughs> แค่เริ่ม ก็หลงแล้ว <laughs> เอาไปดูให้ ไม่เห็นมีป้ายเลย แต่ป้ายเมื่อกี้มีแค่ bus C เอ้ย อันนี้ bus C ของเราต้องไป bus A
มันต้องไปขึ้นจากตรงไหนอะ
นี่บัตรบี ก็ต้องมีบัตรเอป่ะ
เออวะเนี่ยเอ
นี่ไงบัสเอ
อ่ะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย อ้าวนี่ทุกคน bus A ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว หรือว่าต้องเลี้ยวไป
เมื่อกี้บัสมันไปทางไหนวะ
ไปทางนู้น ค่ะ จ่องจ่อง
จ่องจ่องรอ
นั่งจ่องจ่อง นั่งจ่องจ่อง เอารถบัส ไม่มา <laughs> ยังไม่มา รู้เลยนะคะว่า
ปวดขา
ทริปนี้
ปวดขาค่ะ
<laughs> ทริปนี้ เดินเยอะมากเลย
ใช่ เมื่อวานเดินไปสองหมื่นสองนะ เช็คดูเพราะว่าใส่เป็นหัวตลอด
ใช่เหรอ โอ้ my god ตีนพังอ่ะเมื่อวานอ่ะ อ่ะ
อ๋อ
โอเค thank you two stop สองป้ายค่ะ เอ๊ได้ขึ้นบัตร A แล้ว เขาบอกว่า ไปแค่สองป้าย แล้วก็ฟรีใช่ไหม
ใช่ฟรีนะคะ
ฟรีด้วย เย่อันนี้เราจริงๆแล้วเราเหมา เหมาเขามารับเมื่อกี้โทรไป
ใช่โอ๊ตเป็นคนเหมาเอง
<laughs> เฮ้ย สุดปังนะ
เนี่ยดูดิไม่มีใครอยู่เลย
<laughs> ถึงแล้วก็ที่แรกก็จะเป็น Sky Helix
เย้หายไปดิ
<laughs> โอเล
โอเล
โอ้ย หายใจไม่ออก
เพราะว่ามันต้องเดินขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณร้อยห้าสิบเมตร แต่ว่ามันเป็นเดินแบบ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นเขา
มันเป็นเนินมันก็เลยเหนื่อย ก็คืออันนี้เราจองไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวบอกราคาให้
จองอ๋อ เราจองผ่านเว็บ
ไม่เป็นไรนะ Traveloka
Traveloka
ก็เราซื้อบัตรมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดต่อขอรับตั๋วที่นี่ เหนื่อยมาก เดี๋ยวเราพาไปดูข้างบนนะคะ ว่าเป็นยังไง มาแล้ว มารับเราแล
เดี๋ยว้เราจะได้ขึ้นแล้วนะคะ
ว
เย่
เฮ้ยเขาเท่เลย
เออ
สกาย
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังจะขึ้น SkyHelix กัน อ๋อแล้วก็ของเราซื้อเป็นแบบว่าตั๋วที่มีน้ำด้วยหนึ่งกระป๋อง
ใช่ ไม่ทุกตั๋วจะให้น้ำหนึ่งกระป๋องยกเว้นแบบ
ใช่ มันจะมีเป็นแบบเซตกับเป็นน้ำไง
ใช่
เอาด้านไหนดีอะ
เธอนั่งตรงไหน แล้วเราฝั่งนู้นแบบ
นั่งฝั่งโน้น
เธอนั่งตรงกลางกับมะเมียว
นี่เขามีที่ให้วาง
ว้าว
เว้ยเสียวขาว่ะ
<laughs>
<laughs> เสียวขา
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น วันนี้นะครับเฮ้ยจะขึ้นแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ล็อกแน่นจังวะ
เธอจับแน่นไหมเนี่ย
แน่นแล้วนะ
เธอจะมือสั่นไหมเนี่ย
เออวะ
เอาไปสี่คนเลยวะ
เออ
เอ้ยตื่นเต้นอ่ะ เธอถือได้ไหมเนี่ย
ถือได้ถือได้มันไม่ได้สูงขนาดนะ
โอ๊ย <laughs>
อ่ะทุกคนมองกล้องหน่อยภาพแห่งความทรงจำก่อนจะขึ้น อ๋อมันเริ่มขึ้นช้าๆครับโอ้
เดี๋ยวร่วง
my god
ตอนนี้เราไป
โหมองพื้นแบบ
เราต้องอย่ามองข้างล่างนะไหม
โอ้
หาทำ
แน่นไหมเนี่ยอันนี้คือแน่นใช่ไหม
เธอจับมือ
เร็วอยู่นะ
ทุกคนเรากำลังจะ SkyHelix
เฮียเอ้ย
เออ
แล้วนะคะ
บอกเขาลงก่อนได้ไหม
ทำไม
โอ้ my god
SkyHelix ครับ
ทุกคนมัน
โอ้
ไปแล้วนะครับ
หวาดเสียวมากเลยอ่ะ
โอ้ยยังสูงจริงเฮ้ย
จริง
เธอไม่ไม่เอาเอาออกเว้ย
อุ้ยมึง
อะไร
ขนาดออกอะ
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ my god
<laughs> มึงกูจับกล้องแน่นมาก ต้องให้เขาถือให้
ใช่ ฉี่จะแตกแล้วปวดฉี่
โอ้ยแม่งเลย
ที่ ที่ไม่เห็นก็อย่าเพราะว่า
ลงก่อนได้ไหม
ตอนนี้เราอยู่บน SkyHelix นะคะ
เฮ้ยหาทำมากเลย
โอ้
มึงตอนแรกมันแบบว่าไม่เสียว ทุกคนอยากแพนวิวให้ดูแต่ว่า
เออ
<laughs> มันไม่ไหว
ทำอะไรไม่ถูกตอนนี้
โอ้โอ้เป็นไร
เสียวเสียว
สูงมาก
แม่งสูงจริงเฮ้ยเอ้ยสูงว่ะ
โอ้ยสูงจริง
เชียร์
เชี่ย
เหมือนจะไม่สูงสูงชิบหาย
ไม่สุดอีกเหรอ
โอ้เธออย่ามองข้างล่าง มองไปข้างหน้า มองไปข้างหน้า
ถามเขาว่าสูงเท่าไหร่คือเท่าไหร่วะ ตัวแข็งอะ
โอ้ยแข็งมากนี่คือจับสองอันแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่อากาศดีมากนะทุกคนทำใจสบายๆแล้วเราก็ดูอากาศ
จริง โอ้โห
โอ้ my god ทุกคน
โอ้ Oh my god
ทุกค น
โอ้ยมันแบบ
ทุกคน
ชิวๆครับน้อง
สูงมาก สามสิบห้า มิเตอร์นะคะ สูงแบบ อื้อหือ โอ้ my god หาทำอ่ะ
ๆเยี่ยขนลุกเลยว่ะขนตูดลุกเลยเนี่ย
โอ้ my god
อ่า
โอ้
โอ้
โอ้ my god ไม่มองทางเหนือไม่มองทางเหนือ
โอ้ย
โอ้
เสียวมากอ้อ
เอ่อ ex เอ่อ excuse me <laughs> เอ่อ how many meters thirty-five
กูไม่ไหวแล้วมึงกูอยากลงอ่ะ
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
กี่นาทีบอกเขากี่นาทีนะ
อ่ะ อ๋อ
So excited.
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปโอ้
โอ้ย โอ้ย
Highest เอาไม่ตอบ
โอ้ยมัน
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป โอ้
มันปล่อยมือไม่ไหว
ถามเขาถามเขาว่า
อ๋อ
It's highest highest
thirty-five meter
ไม่ใช่ตอนเนี้ยสูงสุดยังสูงสุดแล้ว
ไม่สุดแล้วเดี๋ยวว่ามันสุดมันสุดไม้เนี่ยอะไรเงี้ย
สุดๆแล้วไม่ถ้าลงก่อนได้ไหม เออ โอ้ my god
โอ้ย
ก็ทุกคน
ไม่
<laughs> Oh my god
ไม่กล้ามอง
โอ้ยมันแบบ
ทุกคน
มันเสียวแล้วมันก็หมุนเรื่อยๆ
ชิวครับน้อง
สูงมากยี่สิบห้า meter นะคะ
โอ้ เธอไม่ต้องแพงหรอก
สูงแบบ
โอ้เขาหลับตาโอ้
โอ้ my god หาทำอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวค่อยลงนะกูแข็งไม่ไหว
มันหมุนกล้องไม่ได้ เออ
ห้านาทีได้ไหมบอกครับ five minutes โอ้
<laughs> โอ้ย Oh my god Oh my god
five minutes down ได้ไหม โอ้
ตัวแข็ง
ตัวแข็งมากนี่คือจับสองงานแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่อากาศดีมากนะทุกคนทำใจสบายๆแล้วเราก็ดูอากาศ
เออ อ่ะ
แม่งเอ้ย
สูงมาก
คุ้มไหมเนี่ยเสียตังค์ คุ้ม เลย
Oh my god
มึงกูสูงที่กูเล่นรถไฟเหาะเมื่อวานนี้
โอ้ย
กูไม่ไหวแล้วใครจะกินน้ำลงหมดเนี่ย
ดูดูที่คือจับแบบแน่นเลยนะ
เอ้ยให้เขาช่วยถือกล้องให้กูหน่อยได้ไหม
บอกก็ดิ
Can you Can you hold me เออ
True ah.
No
No no no
I can
So scared.
Can you
You want take photo or video?
Video.
Video
Video. But is it on already?
uh, yeah
Oh, it's on already. Oh.
already. Thank you.
โอ้ my god
I cannot hold anymore. <laughs> Oh my god.
โอ้
Oh my god.
โอ้ย มันไม่ดี
ตอนนี้เราอยู่
Thank you so much.
ถามถาม
บอกในกล้องดิ
ถามไปกี่นาทีแล้ว
ตอนนี้เราอยู่จุดที่สูงที่สุดของ SkyHelix แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สูงมาก
Oh my god หายใจไม่ทัน
แต่อากาศดี
เออ
I can breathe.
มาก
<laughs>
อ่ะพูดพูดก่อนพูดก่อนชนชนชนแก้วหน่อย
อ่ะ อ่ะ
โอ้ my god นี่โอ้เชโอ้
โอ้
โอเค
โอ้
ยังไม่ได้ชนเลยโอ้เช
โอเค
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 โอ้
อืม
โอ้
รีบวางเลย
Oh my god
แล้วประเด็นคือทุกคนข้างล่างตรงขา มันไม่มีมันไม่มีอะไรรอง
มันว่างมันไม่มีอะไรเลย
นั่งได้แค่ด้านนี้ด้านเดียว โอ้ย
Oh my god
พอยังแค่นี้
โอเค thank you
Thank you thank you
อ่ะ ตอนนี้เราออกมากันแล้วนะคะ
ฉี่กัน
ก็คือเปิดประสบการณ์มาก
จริงมันฉี่จะแตกอะกูไม่ไหวแล้วตอนนี้
สบายชิวๆแน่นไหมเนี่ยอันนี้คือแน่นใช่ไหม
เธอจับมือ
บอกเขาลงก่อนได้ไหม
ชนแก้วหน่อย
โอ้ my god นี่ โอ้ เช โอ้ โอเค ยังไม่ได้ชนเลยโอ้
จิว
ชิวๆกินน้อย
ก็คือแบบ ตอนขึ้นน่ะ มันจะแบบค่อยๆเสียวขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแบบมันจะ feel เหมือนแบบ
มัน five hundred ใช่ปะ
ว่า
five hundred meter ปะกูฟังกูลืมไปแล้วอะเท่าไหร่นะ
ไม่ห้าสามสิบห้าเมตร
อ๋อสามสิบห้า
แต่ด้วยความมันเป็นแนวตั้งไง
เออ
เออ มันก็เลยแบบหูสูงจัดตอนแรกแบบว่า เมื่อไหร่จะถึง เมื่อไหร่จะถึงแค่ครึ่งเสาอ่ะ
จริง
ก็แบบร้องจะลงกันแล้วอ่ะ
ฉี่จะแตกแล้วปวดฉี่
ทุกคนมันหวาดเสียวมากเลยอ่ะ
กูไม่ไหวแล้วมึงกูอยากลงอะ
ไม่ ไหวแล้วทางนู้นนะห้องน้ำ
คือขาสั่นไม่รู้แบบมันวูบวูบวูบไปหมดเลยอะตอนเนี้ยโอ้
โอ้
my god
แล้วคือแบบว่าเนี่ย อยากจะถ่ายให้ทุกคนเห็นใช่ปะจับ
ต้องเข้าห้องน้ำปะ
GoPro ได้แค่เนี้ย จับ GoPro ได้แบบต้องสองมือกลัวมันหล่นอ่ะ
เออ
ก็เลยแบบว่าขอให้พี่เขาถ่ายให้ แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากลองอะไรใหม่ๆแบบนี้ค่ะ แนะนำเลยนะ
แต่ต้องลองนะ เพราะว่ามันก็หาที่ไหนไม่ได้อะอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะเออ
อืมใช่ต้องลอง
เหมือนที่หาดูมีที่นี่กับที่ลอนดอน
อืมเนี่ยอย่างโอ๊ตโอ๊ตคือแบบว่า
กลัวความสูง
กลัวความสูง panic ด้วยนิดนึงก็คือยังยังโอเคอยู่ยังขึ้นได้อยู่ค่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
อืม แต่ก็ระวังนะ ถ้าใครที่แบบว่าไอเนี้ยมากๆอ่ะ
ต้องพยายามอย่าตระหนกอย่าตกใจอะไร
อย่ามองข้างล่าง
ใช่ใช่อย่าตระหนกมาก
แบบเนี้ย อืม
เพราะว่าเครื่องเขาอ่ะ ดูแบบว่าแข็งแรงปลอดภัยอยู่นะ
ใช่ เครื่องแข็งแรงมากนะ
เออ ใช่
รู้สึกว่าของที่เนี่ยทุกอย่างปลอดภัยมาก เครื่องเล่นก็ปลอดภัยที่เราเล่นอันนั้นก็คือแบบ
ใช่ใช่ ปลอดภัย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไร ไปแล้ว นี่นะคะ เราก็จะไปขับแบบนี้แบบนี้ อ๋อเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นแล้ว
ไป เย้ ไป หยุดแล้วนะ ไปเลย ไปเลย ไปเลย
กลับต้องกลับแบบ
ทำไมเขากลับแบบต่ำๆไม่ได้หรอ
เออ
<laughs> ทำไมเขาต้องกลับแบบสูงๆด้วย <laughs> เอออาเสียวที่สุดเลย
ไม่น่ามาเล่นเลย
<laughs> ว่ายังไงนะ
ไม่น่ามาเล่นเลย
น้องแบบไม่ไหวค่ะ นู่น SkyHelix คือเสาอันนู้นอะสูงมาก
เกือบถึง SkyHelix แล้วแม่ง
ๆ ไม่ถึง อันนี้ต่ำกว่า นั่งสมาธิหนึ่ง
โยมกระซิบในหูว่าบวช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 โยมกระซิบในหูว่าบวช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 
เอ้ย ให้มาสวยมากแต่ว่าหวาดเสียว
แล้วพอขากลับก็ต้อง
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่มารีนาเบย์นะคะ ด้านหลังเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ที่มันเป็นตึกที่เป็นรูปเรือเนาะ เออ ตอนนี้เราก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบชิลๆ ดูบรรยากาศสวยๆ งามๆ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปต่อที่เมอร์ไลออนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ที่นี่อาจจะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอดูกัน <laughs> เออ ตอนนี้ก็ชมภาพบรรยากาศ ชมน้ำ ชมตึกไปก่อนเนาะ เออ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูเมอร์ไลออนค่ะ ไปกัน
ในที่สุดเราก็มาถึง
เมอร์ไลออน <laughs> นี่ mission complete ค่ะวันนี้ เมอร์ไลออนของเรา
ไม่เราจะถ่ายตัวนู้น
ไหน
โน่น
อ้อย เมอร์ไลออนตัวจิ๋วตัวลูก นี่ค่ะทุกคน
อืม
<laughs>
เมอร์จิ๋ว
เมอร์จิ๋ว เมอร์ไลออนตัวจิ๋วนะคะทุกคน
ปะ
อ๋อเหนื่อยมาก ขอไปถ่ายรูปกับตัวใหญ่ เดี๋ยวเอารูปไปฝาก ใครที่ยังไม่ได้มาก็ดูวิดีโอเราไปก่อนนะคะ
<laughs>
ฝากดูด้วยนะคะ เหนื่อยจัง วันนี้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนเยอะนิดนึง แต่เราไปหามุมถ่ายรูปกันก่อนนะคะ แล้วดูสภาพหน้าตอนนี้คือเมือกมาก ทุกคนใครที่จะมาที่นี่นะ ต้องเอารองเท้าใส่วิ่งมา
ไอ้ตรงนี้สวยจัง
ตรงไหน เฮ้ยมุมนี้ดี
เนี่ยมุมนี้สวย
ถ่ายเขาตรงนี้ให้หน่อย นี่ทุกคนมุมนี้สวยมากเลย ขอไปถ่ายรูปกันนะ
บาย
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างจีเว
ดีเว
ล
ล
ก็เป็นสถานที่สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาก่อนขึ้นเครื่องค่ะ
ใช่ วันสุดท้ายของทริปแล้วนะคะ
ใช่ เหนื่อยมากค่ะ ลากสุดๆ
จริง
แนะนำว่าให้ทุกคนต้องทำความรู้จักกับรถบัสนะ <laughs> เออดีมาก
<laughs> จริงถ้ารู้จักรถบัสแล้วชีวิตจะดีขึ้น เอ็ม อาร์ทีเดินไกลนะ
จริง ไกลมาก
เท้าบวมแล้วหนึ่งอ่ะ จริงๆ
<laughs> จริง
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดแลนด์มาร์คสำคัญก็คือ
โอเค
น้ำตก
น้ำตกนี่เลย
นะคะ
เห็นไหม
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมที่เป็นแบบมุมสูงนี้มาเนาะ
ไปดิ โอเค
ไปเดินกัน
ต่อไปถ่ายตรงมุมสูงให้ดูนะ
ตักแตกตักแตก
ดูของคนนึง ดูแบบธรรมชาติสดชื่นอ่ะ
จริง ได้กลิ่นไอออกซิเจนอ่ะ
นี่ไหมอุ้ย
นี่ไง
มุมนี้ดี
จริง
ดู
เลิศนะ
โอ้ยเขาทำดีมากเลยอ่ะ
เออ เขาสามารถปลูกต้นไม้ในโดมได้อ่ะ
เออ
เลิศมาก
สวยมาก
ต้นไม้จริงปะ จริง เพราะว่าได้กลิ่น
โห
มีต้นไม้
มันแบบ ธรรมชาติสุดๆเหมือนเคยไปอ่านมามันแบบดีมาก
จริง ดูดิ เออ แต่ว่า
ระบบเขาทำดีมากอ่ะ
รู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้เนาะที่เขาทำอย่างเงี้ย
ใช่ เอ๊ะ ถ่ายกัน
สวยงามมากเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปมาฝากกันนะคะ
ใช่ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปแล้ว แล้วก็ ขอจบคลิปด้วยเท่านี้นะ ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย